โอเคครับผมนะอีกร้านหนึ่งที่จะแนะนำนะฮะถ้ามาถนนคนเดินหวงซินลู่นะฮะพลาดไม่ได้เลยสำหรับท่านไหนที่ชอบทานมะม่วงนะครับผมนะนี่เลยนะไท่หมังเลยนะไท่หมังเลยแปลว่าอะไรฉันยุ่งมากครับผมนะจริงๆมันจะแปลอย่างนั้นมันก็ตลกตลกนะจริงๆไทยนี่คือประเทศไทยนะหมังก็คือมะม่วงนะฮะแต่ว่าเป็นคำพ้องเสียงไท่หมังเลยมันเขียนให้มันเท่ๆก็ฉันยุ่งมากแต่จริงๆก็คือมะม่วงเมืองไทยนั่นเองนะคนจีนเห็นไหมฮะชอบกินมะม่วงมากๆเลยนะฮะมะม่วงปั่นมะม่วงอะไรมีหมดเลยนะครับผมราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆแล้วกันส่วนของราคานะครับเครื่องดื่มสมูทตี้มะม่วงที่นี่ของไทยหมังเลยนะครับเป็นยังไงแก้วเล็ก25หยวนแก้วใหญ่30หยวนเห็นไหมฮะคนจีนต่อคิวกันเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่ไทยหมังเลยนะมะม่วงนะฮะโอเคเห็นคนไหมฮะ